ทำไมเฟอร์เกือบทุกร้านถึงใช้ไม้ PB เคลือบเมลามีน เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะพาเพื่อนๆนะครับไปหาคำตอบกันอ่ามาดูอันดับแรกเลย ไม้เมลามีนเนี่ยมีความแข็งแรงทนทานเห็นปะเคาะ แล้วก็กันรอยขีดข่วนดูข่วนอย่างนี้ยังไม่เป็นรอยเลยนี่แล้วก็มีน้ำหนักที่เบานะ แล้วก็ กันน้ำได้ กันน้ำยังไงเราเนี่ยเวลาเราก็แก้วน้ำที่มีไอ้น้ำอย่างนี้ใช่ไหมมาวางปุ๊บเราสามารถเอาผ้าเช็ดได้เลยทำความสะอาดง่าย ที่สำคัญเลยมีให้เลือกหลายสี วันนี้เรามาแนะนำสี่สียอดฮิตของทางร้านเราเลย ก็คือมีนี่เลยสีแรก สี นี่ Forest Maple นะครับ เป็นสีไม้แบบสไตล์มินิมอลนะครับ สีต่อไปก็คือสีขาวเนี่ย clean clean ใครชอบสายขาวๆ clean clean จัดไปเลยนะสีนี้ แล้วก็สีต่อไปเป็นสี Giona ลายผ้าสีเทาแบบเท่ๆหน่อย นี่แล้วสีสุดท้ายอันนี้สวยเลยสี San Benito เป็นสีดำลายหินอ่อนเนี่ยสวยๆดำๆเท่ๆเลย ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับสนใจเฟอร์นิเจอร์นะครับก็สามารถ คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลย หรือว่าถ้าอยากปรึกษาเรื่องเฟอร์นิเจอร์นะครับก็สามารถทักเข้ามาหาแอดมินของเราได้เลยนะครับผม